สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่รถแต่งหล่ออีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น 4 ประตู 2.4 มิตรสีดำนะครับ คันนี้ 931,000 บาทดำดุหล่อมาก ตัวนี้มีการอัปเกรดเป็น GR Sport นะครับในเรื่องของด้านหน้าคิ้วล้อ ล้ออลอย แล้วก็เรื่องของเซตด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นงานตกแต่งนะครับโซนด้านหน้านะครับทั้งหมดนะครับยกเซตเป็น GR Sport หมดเลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของกระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ตัวอักษรเรียงเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ชายด้านล่างเป็นสีเงินนะครับทำสีมานะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับแผ่นกันกระแทกเป็นสีเทานะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือจัดเซตแบบว่าหล่อมากสไตล์ GR นะครับมาดูด้านข้างนิดนึงนะครับคิ้วล้อด้านข้างของเขานะครับเป็นคิ้วล้อ GR สีดำด้านเท่ๆแบบนี้นะครับนี่เป็นงานศูนย์โตโยต้าโคราชของเรานะครับ มาดูเรื่องของล้ออลอยนิดนึงนะครับล้อแม็กนะครับเป็นขนาด 18 นิ้วลาย GR นะครับเป็นลายสีดำด้านทำมาพร้อมกับยางโตโยต้านะครับอันนี้ก็ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 18 นิ้วนะครับเป็นยางแบบ RT เป็นลาย off road นั่นเองนะครับนี่คือหล่อเท่มากๆนะครับ ในเรื่องของเซ็ตช่วงล่างมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของชุดโช้คนะครับเป็นโช้ค monotube นะครับตัวนี้ก็สวยๆแล้วก็ขับได้นุ่มด้วยนะครับ ตัวนี้มีการเก็บสีให้ทั้งหมดนะครับเป็นสีดำเงานะครับกระจกมองข้างเดิมเป็นโครเมียมเปลี่ยนเป็นดำเงาให้นะครับ ตัวอักษรเปลี่ยนเป็นดำเงาให้ครับมือจับประตูเป็นดำเงาให้ทั้งคันนะครับหล่อดุมากขึ้นด้วยเจ้าตัวนี้ด้วยนะฮะแผงกันสาดข้าง GR Sport เท่ๆแบบนี้นะครับคันนี้รอส่งมอบนะครับ ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยนะครับสติ๊กเกอร์ลายภูเขาเท่ๆแบบนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับบันไดข้างเปลี่ยนเป็นบันไดข้างลายรังผึ้งครับเป็น LWN นะฮะตัวนี้เป็นบันไดข้างแบบ GR ด้วยนะครับได้ใช้งานได้จริง แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับกระบะไลเนอร์ติดตั้งให้แล้วนะครับซุ้มล้อด้านหลังเป็น GR นะครับล้ออลอย 18 นิ้วพร้อมกับยางโตโยฮะตัวนี้หล่อมากขึ้นด้วยตัวสติ๊กเกอร์ Rugged X นะครับดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังอัปเกรดนะฮะในเรื่องของโลโก้ตัวอักษรทั้งหมดเป็นสีดำเงาให้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังอยู่แล้ว แต่ว่ามีการอัปเกรดมือจับประตูให้เป็นสีดำครับ ซึ่งทำให้รถนี่หล่อมากขึ้นนะครับ กันชนด้านท้ายนะครับมาดูนะครับมีการเปลี่ยนนะครับเป็นกันชนด้านท้ายเหล็กแบบนี้ พร้อมไฟสปอตไลท์เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีไฟสปอตไลท์สว่างด้านหลังให้แบบชัดเจนฮะมีเจ้าตัวลากจูงให้ด้วยนะครับตัวนี้เนาะอีกชิ้นงานหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูงานด้านในนิดนึงครับด้านในก็ค่อนข้างสวยนะครับด้านในนะครับด้านในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะตำแหน่งผู้ขับนะครับ ปรับได้8ทิศทางนะตัวนี้ก็ดูแลทำความสะอาดง่ายแล้วก็เป็นเบาะหนังจากโรงงานด้วยนะครับ ในเรื่องของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับไม่มีโหมดการขับ Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็มีการอัปเกรดให้นะครับ ตัวนี้นอกจากเดิมเป็นหน้าจอธรรมดาตัวนี้เป็นอัปเกรดเป็น 10 นิ้วให้ในปัจจุบันนะครับของ Euro 5 นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติใส่ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นงานจากศูนย์โตโยต้าโคราชของเราด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นรถที่ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ เป็นรถที่น่าใช้ และมีการอัปเกรดให้หล่อมากขึ้นครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ แต่งหล่อ GR Sport